ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะ
ผู้ชมหน่อย
ครับ
คะคุณแจ๊สเชิญยิ้มค่ะแจ๊สเชิญยิ้มแจ๊สเชิญยิ้ม
แจ๊สชวนชื่น
แจ๊สชวนชื่น
อ่าแจ๊สมาชวนยิ้มอะไรอ่ะนี่นอนน้อยไปเนี่ยคิ้วงอกคิ้วงอกคิ้วงอกแล้วนะ
นี่
ป้า
นี่
เป็นคนชอบโกหกคำถามตลอดเวลาเอามาดูเลย
กูก็ทนนั่งอยู่ได้ไงวะ โหเท่กว่าจะเปิดรายการ
เตือนคุณแล้วนะคะคุณแจ๊ส
นี่นี่นี่
ใช่เมียผมก็เตือนผมแล้วว่าอย่ามาแต่ผมก็มา
มันเล่าแล้วมันไม่ยอมมองตาเรา
คือเวลานะ ป้าได้แบบนี้ใช่ไหม ต่อ
เล่าเป็นอุทาหรณ์สิ
อ่า
แล้วไงต่อ
เสร็จปุ๊บผมก็ เข้าได้ไงสปอนเซอร์เข้าได้ไงสปอนเซอร์เข้าได้ไงสปอนเซอร์ ผมต่อยเขาตรงเนี้ยพ่อ้
โอ ย เป็นไงมั่ง
เรื่อยๆพี่ทำนู่นทำนี่ไป
เหรอ เพิ่งรู้นะว่ายูมีลูกแล้วอะ
มีพี่ อะไรอันนี่คืออะไร ปกติใช้ปากดูดเนี่ย
ผู้ชายมาแล้วทำเป็นแบบว่าอีออีออีอเลยนะ
นี่จะมาอีอะไรเมียเขามาย่า
ยกมือไหว้ก่อนแล้วเขาจะได้ไป
ผมขับรถมาไกลให้ผมมาไหว้เครื่องดูดฝุ่น
ไหว้ค่ะต้องไหว้ค่ะ
ป้าบ้าวะเนี่ย
ไม่ต้องไหว้ต้องไหว้ไหว้ก่อน
อ๋อได้ครับ จ้าจ้า
อ้าไปแล้วเห็นไหม
จ้าเขาบวชกี่พรรษาเนี่ยผมต้องมาไหว้เขาเนี่ย
เออ
เออ
เชิญแขกรับเชิญมานั่งตรงนี้แล้วก็มาฟังเราด่ากัน
ครับ อ่าผมดูอยู่
ฉันไม่เคยด่า
อืมดูเหรอ
ฉันไม่เคยด่า
ผมดูอยู่ใช่
อุ้ยจริงเหรอ
รายการอะไร
ใช่
ตายแล้ว
นะ
Fake or not Fake or not
อ๋ออุ้ยตายแล้ว
ตายแล้ว
ทำการบ้านมาดี
รู้
น่ารักจังเลยอ่ะ
ใช่แต่รายการป้าอย่าเชิญพี่บัวขาวมานะป้ามีสิทธิ์โดนเขา
อุ้ย
คว่ำเลยนะผมบอกให้
ดีมาก
ใช่
โอ้ยอยากเห็น
ขอต้อนรับแขกรับเชิญของเรานะ
ผู้ชมหน่อย
ครับ
คะคุณแจ๊สเชิญยิ้มค่ะแจ๊สเชิญยิ้มแจ๊สเชิญยิ้ม
แจ๊สชวนชื่น
แจ๊สชวนชื่น
อ่าแจ๊สมาชวนยิ้มอะไรอ่ะนี่นอนน้อยไปเนี่ย
ฉันขอพูดความในใจได้ป่ะใส่หน้ากากเถอะ
ทำไม ครับ ทำไม
เอ้า
มึงใส่หน้ากากแล้วหล่อกว่าดูได้
บอกให้
ผมไม่หล่อผมไม่เท่แต่เมียผมสวยเมียผมสวยผมจบแล้ว
ฉันบอกแล้วใช่ไหมว่าเวลาออกมาข้างนอกนี่เราห้ามมาแสดงตัวต่อหน้าคนอื่น
นี่เพิ่งเห็นในใกล้ๆคิ้วงอกคิ้วงอกแล้วนะ
นี่
ป้า
นี่อ่ะขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ
Fake or Not
เกดเวลาจะพูดให้รอฉัน
โหเท่กว่าจะเปิดรายการ รายการป้ามีสปอนเซอร์เข้าได้ไงรายการป้ามีสปอนเซอร์เข้าได้ไงรายการป้ามีสปอนเซอร์เข้าได้ไง
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเฟ
Or Not ค่ะ
มีสปอนเซอร์ได้ไงผมถามไม่ผมอยากรู้อันที่ผมอยาก
ฮะ
ไม่รู้เหมือนกันคนอ่ะเขาชอบดูเราด่ากัน
รู้ส่วนตัว
คำถามแรกคุณพร้อมหรือยัง
อืม พร้อมผมพร้อม
เราเตือนคุณแล้วนะคะคุณแจ๊ด
นี่นี่นี่
ใช่เมียผมก็เตือนผมแล้วว่าอย่ามาแต่ผมก็มา
เขาเรื่องเขาเรื่องเขาเบื่อแล้วเดี๋ยวเขาจะรีบกลับแล้ว
ไม่เบื่อได้โธ่สำหรับพี่พี่
อ่ะ ตายแล้วน่ารักที่สุดเลย
ตายแล้วเรียกฉันพี่
พี่ปู่พี่ปู่ มีสปอนเซอร์ได้ไงมีสปอนเซอร์ได้ไง
เกเรจัดจนต่อยพ่อตัวเอง
นายจริงหรือเปล่าคำถามเดี๋ยวดูเทปมาดูเป็นคนชอบโกหกคำถามตลอดเวลาเอามาดูเลย
กูก็ทนนั่งอยู่ได้ไงวะ
เธอต่อยพ่อตัวเอง
อันนี้เรื่องจริง คือสมัยก่อนเนี่ยคือเวลาไปรายการนะผมจะบอกไว้เลยว่า
แก มันเล่าแล้วมันไม่ยอมมองตาเรา
คือเวลานะ ป้ายได้แบบนี้ใช่ไหม สมัยก่อนอะผมเคยผมเคยติดยายุคผมเรียนมหนึ่งอะป้ายาบ้าระบาดมากนะแต่ไม่ได้แนะนำให้เยาวชนในนี่นะ
อืม
อืมอืมอืม
มันมันเป็นเรื่องไม่ดีนะไอ้แรกๆว่ามีความสุขหลังๆเริ่มไม่โอเค
ตอนแรกคือลองใช่ไหม
คืออยากลอง
ลอง
คืออยากลอง
อยากลองพ่อผมมาเวลากลับจะเล่นตลกเนี่ยเขาอะจะแขวนเกงยีนไว้แล้วตลกอะป้าเวลาเลิกอะเขาจะแบ่งเงินสดกันถูกไหม
อืม
อืมอย่าบอกว่าไปขโมยเงิน
อืม
ก็ดึงทีละร้อยแต่เงินแกเยอะไงป้า
พ่อ
ได้เลย
สมัยก่อนในยาเนี่ยยาบ้ามันเม็ดละร้อยยี่สิบผมจะเอาเงินพ่อมันร้อยหนึ่ง
อืม
ทุกวันพ่อไม่รู้
และอีกยี่สิบบาทแกเอามาจากไหน
ก็ยี่สิบก็มาเล่นกับเพื่อนเพื่อนก็มาแชร์กันไงต่อ
แล้วไงต่อ
เล่าเป็นอุทาหรณ์
อ่า
แล้วไงต่อ
สิ
เสร็จปุ๊บผมก็ เข้าได้ไงสปอนเซอร์เข้าได้ไงสปอนเซอร์
ก็เล่าเป็นอุทาหรณ์ไง
ไม่คนละอย่างกันนั่นอุทาหรณ์หมามันคนละอย่างอุทาหรณ์มันธรรมดาทุกพ่อร้อยหนึ่งแล้วมันเล่นมาเล่นยาบ้ากับเพื่อนเนี่ยแหละแล้วกลับมาผมก็นอนไม่หลับใส่เสื้อผ้าออกมาบอกว่าไปเรียนอ่ะ
โอเคเอาต่อ
แต่ไม่ไปโดนเรียก
แต่ว่าก็ไปอยู่กับเพื่อนทีนี้อาจารย์เนี่ยเขามาตามว่าผมไม่ได้ไปเรียนติดกันประมาณเจ็ดวัน
มาตามกับพ่อ
เอออาทิตย์หนึ่ง
ถูกต้องครับคือวันนั้นเป็นวันที่ผมโดดอีกแล้วใส่ชุดนักเรียนอยู่กับเพื่อนประมาณสี่คนนี่อันนี้เรื่องจริงเลยกำลังแบบถืออย่างนี้เลยอ่ะกำลังถืออย่างนี้เลยอ่ะ
กำลังจะเข้าปาก
อารมณ์โดนจับได้อ่ะ
อืม
ฟิลทุกคนอ่ะขนมันลุกสู้เลยพี่เพื่อนทุกคนแม่งค้างพ่อผมอ่ะคือตบตีทุกอย่างอ่ะไอ้ไอ้นี่เนี่ยอย่างเงี้ยคือไม่ยั้งเลยนะ
เวลาพูดว่าไอ้ให้หันไปทางโน้น
อะไรนะมาโซนนี้เหมาะกว่ามาโซนนี้เหมาะกว่า
<laughs> ขอบคุณมากแจ๊
ผมว่าโซนนี้เหมาะกว่าป้าเชื่อผมสิช่วงทุกข์นี่ป้าแล้วมันเจ็บเจ็บเจ็บมันทำโดยไม่รู้ตัวมันทำโดยอัตโนมัติแล้วเรื่องรู้สึกผิดทุกวันนี้ผมต่อยเขาตรงเนี้ยพ่อ้
โอ ย
เขานิ่ง ผมก็นิ่ง แม่ร้องไห้
มีลูก มีลูก
ฟังก่อนนี่
คนอย่างนี้นี่พร้อมจะซ้ำเติมคนได้ตลอดเวลา
มากมาก
ผมอยู่บ้านเพื่อนประมาณวันหนึ่งไม่กล้าไปกลัวความผิด
ไม่กล้าไปเจอพ่อที่บ้าน
กลัวกลัวกลัวว่า ป้ามันมันบอกไม่ถูกใน ความสำนึกคิดของเด็ก มันมีเยอะมากแต่ใจคือกลัวความผิดตัวเองเท่านั้นแหละ
อืม
อีกวันผมตัดสินใจกลับบ้านมันเหมือนป้าหนึ่งวันเนี่ยมันสางเสริงอะไรหมดแล้วนะ
อืม
กลับไปบ้าน ผมร้องไห้แบบหนักมากมันออกมาโดยอัตโนมัติ
ร้องไห้ท่าไหนเจอพ่อปั๊บสมมติจะเป็นพ่อ
ผมก็เอาอย่างนี้มันอย่างนี้เหรอผมก็ต้องอย่างนี้เหรอสปอนเซอร์เข้าสปอนเซอร์เข้าสปอนเซอร์เข้า จำได้ว่ากราบตีนพ่อ
อืม
พ่อก็ร้องไห้เขาพูดคำหนึ่งกับผมผมบอกว่าพ่อหนูขอโทษ หนูผิดไปแล้วนู่นนี่นั่นมันพูดด้วยความออกมาจากจากปาก
อืม
ใจ
จากใจข้างในหมดเลย
ใจใจเลย
แต่เขาก็ไม่ได้โกรธนะเขาให้อภัยเขาแค่บอกว่าสิ่งที่มึงทำเป็นสิ่งที่รู้สึกผิดนะ
ตาบาป
จริงๆมันรู้สึกพี่มันยังไงมันก็ยังอยู่ในใจทุกวันนี้ก็ยังอยู่ในใจผม
แล้ว
ให้ท้ายจากหลังจากนั้นอ่ะสักแป๊บหนึ่งอ่ะ แล้วผมก็ไม่เรียนมั้งผมบอกพ่อผมไม่อยากเรียนแล้วแต่โชคดีครับพ่อเขาเปิดโอกาสอะถ้าไม่เรียนมึงจะทำอะไรอยาก
อืม มาเป็นผัวกูบอกพ่อ
เข้าได้ไงสปอนเซอร์เข้าได้ไงสปอนเซอร์
ถามภรรยาเขาก่อนมะ
หืม
ฉันเนี่ยเป็นแฟนคนแรกของแจ๊สเธอเข้าใจไหม
เขา no
ใช่เคยดูใครผมเคยดูใครผมหายไปข้างนะ เคยแจ้งจับด้วยเออ
หายไปเลยเหรอ หายไปเลยอะ
เคยแจ้งจับด้วย เออ
เลยใช่ไหม
ไม่เคยประกาศที่ไหนเลยเป็นแฟนคนแรกของแจ๊สเชิญยิ้มแจ๊สเชิญยิ้ม
แจ็คเชิญยิ้มอีกแล้ว โอ้ยนี่จะจบแล้วยังเรียกไม่ถูกเลยป้า
ขอโทษแจ๊สชวนชื่น
เออก็ตอนคบกันอ่ะก็พาเดินห้างพาเดินห้างมันรับกระแสแบบคนทักไม่ไหวอ่ะแจ๊ดพาลุงมาเที่ยวเหรอแจ๊ดพาลุงมาเที่ยวเหรอ
อ๋อ ที่ของปู่มึง
แจ๊ดเขาเล่าแบบเหมือนจริงจังมากเลยอ่ะ
แก มันเป็นนักแสดงยังไงมันก็ต้องได้และนี่ยิ่งนักแสดงและก็ตลกอีก
แกดูคลิปอะไรเขาอยู่เวลาเขารักภรรยามา
ไม่ได้รักเมีย มันสร้างภาพฉันนี่เมียคนแรก
ก เหรอสร้างภาพเหรอ
อะไรนะ
สร้างภาพเหรอ
ครับ
จริงๆ
ขี้แล้ว
มีจุดหนึ่งในชีวิตที่แบบว่าโอเคเฮฮาสนุกสนานมันเหลิงมันนู่นนี่อะไร whatever แต่พอถึงจุดมีครอบครัวอะไรแล้วมันก็ต้อง
ใช่ถูกต้องถูกต้อง ใช่ถูกต้องถูกต้อง ใช่ ห้ามแล้วพี่ไม่ได้แล้ว
มันก็ต้องเป็นเป็นคนดีอะ
ใช่เหมือนฉัน
คิดไม่ได้แล้วถ้างั้นนะ
แต่เนี่ยเขาอะยัง
เลย
นะ
ไม่มีครอบครัว
อ่า
เขาก็เลยยังเล่นนู่นนี่อยู่
อย่านัดตลอด
เหรอ จริงเหรอ
อืม
ยายานัดคือ
อ๋อหมอมีนะ
บางที
อะไรอะ
นัด
นี่ไงที่เขาใส่ที่ละ
ยานัดคืออะไร
ไม่ใช
เป่าพี่ค่นแก่ๆ
ไม่ใช่อย่านัดคือโทรไปนัดผู้ชายแล้วไม่มาโอนเงินไปแล้วด้วย
อ๋ออย่านัดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
เออนัดแล้วไม่มานัดแล้วไม่มานัดแล้วไม่มาเสียเงินฟรี
อืมป้าไม่ยอมคิวมั่งอะ ยอมคิวได้นะได้อะ
สปอนเซอร์เข้าแล้วนะมึง
อะไรนะ
อย่ายอมคิว
อ๋อปีหน้าเป็นซานตาคลอสนะเราเนี่ย ขาวจัดเลย
อ่ะเกตแล้ว fake
โอ้
อ๋อ
นัด
ฉันว่า fake เพราะว่าแจ๊สเนี่ยเขารักครอบครัวเขาไม่มีทางทำอะไรอย่างนี้เด็ดขาด
เพราะว่า มันเป็นช่วงแบบว่า
ไม่ตั้งใจอ่ะ
ทุกอย่างมันชุลมุนปุ๊บปุ๊บแล้วก็แบบมันเป็น reaction นะแล้วก็ตอนนั้นโอ้โหมันเมามันนู่นนี่
ฉันว่าไม่ได้ต่อยพ่อต่อยเพื่อน
เสียต่อยป้าเสียต่อยป้า
อ่ะ
อ่ะเฉลย
อ่ะโอเคเฉลยเลย
เฟซครับ
แจ็ค
โอ้โห
เฟกอยู่แล้วประวัติของคนที่จะมาที่นี่เธอต้องศึกษา
ก่อนเข้ามานี่ยังไม่รู้เลยว่าแจ๊ดคือใคร
แจ๊สเชิญยิ้มค่ะแจ๊สเชิญยิ้มแจ๊สเชิญยิ้ม
แจ๊สชวนชื่นรายการป้ามีสปอนเซอร์เข้าได้ไงรายการป้ามีสปอนเซอร์เข้าได้ไง
คิดดูว่ามันโกหกเมียจนขโมยเงินเมียไปแบบว่าไปไปใช้อุ้ยตายแล้วอุ้ยตายฉันไม่ได้ก็พูดเลยอุ้ยตายตบปาก
เหรอ
ให้ผมตบให้ไหม
มันทำเป็นเอาเงินไปให้เมีย
ผมเอาเงินไปให้มันเนี่ยป้าคิดดูป้าลองนึกดูนะ
ฉันบอกว่าให้เมียไม่ได้ให้มันมันมันอยู่ในดิน
ไม่ใช่ มันเนี่ยแหละคือเมียไม่ใช่มันมันในทุกโอ้ย คนละมันกัน
ตกลงว่าแกเอามันมาเป็นเมีย
ไม่ใช่คือมันก็คือเมียผมเขาเรียกว่าเป็นมัน
อ๋อนางแจงนางสรพิษนางสรพิษนางงูพิษ
ใช่ ใช่
ทำไมด่าเขาอย่างนี้
เขาเป็นแฟนคนที่สองของแจ๊สสมัยตอนตอนเป็นแฟนนะเขาเรียกฉันชื่อเจเจ
อ่าป้าไม่อายเลยที่ป้ามาหลงไหลผมอะไรเงี้ย
คุณอะอายไหมที่เขาอะ
เออแล้วแล้วมาหลงไหลสภาพแบบนี้ โธ่ป้าเอ้ยถ้าบอยปกรณ์มานั่งก็ไม่เป็นไรเลยเรื่องต่อยพ่อไม่ใช่เรื่องจริง
อ่ะ ถูก
เราเคยเล่นยาไหม
แต่เรื่องดูก็เรื่องจริง
เรื่องอะไรนะ
ไอ้เรื่องเล่นยาเรื่องจริง
เกดเธอทำอะไรอ่ะ
ฆ่าเชื้อ
อย่ามาฉีดฉันไม่ได้มีเชื้อ
ป้า อะไร
คนอย่างเธอน่ะมีเชื้อบ้า
เกดอะกำลัง protect แล้วก็ดูแลป้าอยู่นะป้ารู้
เธอไม่ต้องมาแสดงการเสแสร้งเฟกมาก
นี่
เฮ้ยแต่กลิ่นหอมมาก
เกดกำลังฆ่าเชื้ออยู่รู้ไหมว่าตอนนี้หมอเขาออกมาบอกแล้วว่าโควิดอ่ะมันสามารถติดผ่านอากาศได้คือถ้าอยู่กับคนที่เป็นโควิดอยู่ในห้องเกินสิบห้านาทีเนี่ย game over
ตอนนี้นะสงกรานต์นะเธอฉันยิ่งกลัวมากเพราะเธอข่าวที่มาเนี่ยคือดาราก็ทยอยติดกันรายวันยิ่งสงกรานต์ตอนนี้แบบนี้เนี่ยไอ้นี่นะบอกตรงๆเลยนะ
อืม
ไอ้หน่อยมาก ไอ้ฉันเป็นไร
เป็นไร ไม่รู้ นี่ป้าหน่อยใช่ไหมเกดมีวิธี safe สุดๆเลยเพราะว่าตอนนี้ป้าใส่แมสสองชั้นถูกไหมคะอ่าป้าก็เอาถุงพลาสติกเนี่ยเอาคลุมหัวปิดเนี่ยแล้วก็ผูกให้แน่นๆนะรับรองไม่ติดโควิดแน่นอน
อะไร คือ ถูก เจอกันที่โรงพักเจอกันที่โรงพักเจอกันที่โรงพัก
ทำไม ป้าป้าต้อง make sure นะคะว่าอากาศตรงที่เราหายใจอยู่เนี่ยมันสะอาดจริงๆ
อือหือ
ป้าคะนี่ค่ะโพลาสเปรย์นะคะเป็นสเปรย์ปรับอากาศกลิ่นยูคาลิปตัส
อือหือ มี Active Polar เป็นนวัตกรรมแบบธรรมชาติ
อ่าที่ช่วยกำจัดเชื้อโรคในอากาศ
แต่ที่รู้นะคะโพลาสเปรย์ที่คุณหมอแนะนำมานี้นะคะเคลียร์ได้หมดค่ะคุณขาทั้งไวรัสแบคทีเรียและ
อืม
กำจัดสารก่อภูมิแพ้
อุ้ยดีจังเลย
ผลิตภัณฑ์นี้นะคะบอกได้เลยนะคะว่าได้รับการรับรองจากศิริราชและจุฬา
ค่ะป้า จุฬาด้วยโอ้
ฆ่าเชื้อและสารก่อภูมิแพ้ได้จริงนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้นะคะโพลาสเปรย์สะอาดมากภูมิแพ้ที่เคยเป็นนะคะก็จะลดลงค่ะ
ป้าต้องเลือกดีๆนะคะเพราะว่าหลายคนจะคิดนะคะว่าพวกสเปรย์ที่ฉีดตามโต๊ะเพื่อฆ่าเชื้อเนี่ยเอามาฉีดในอากาศได้จริงๆไม่ได้นะมันอันตรายกับทางเดินหายใจค่ะแต่สำหรับโพลาสเปรย์ตัวนี้นะคะเป็นสเปรย์ฆ่าเชื้อโรคสำหรับการฉีดในอากาศโดยเฉพาะเลยค่ะป้าจ๋า
อือฮึ อือฮึ ค่ะ
ป้าปลอดภัยมากๆเลยเพราะว่าทำมาจากธรรมชาติบ้านไหนมีเด็กบ้านไหนมีคนแก่
อย่ามาชี้ฉัน
ใช้ได้หมดค่ะเพราะว่าปลอดภัยจริงๆ
นั่งอยู่ที่ห้องไหนนะคะก็พ่นได้ค่ะที่สำคัญคือหอมสดชื่นเกต
หอมสดชื่นจริงๆ
โล่งจมูกจริงๆขนาดดิฉันใส่หน้ากากสองชั้นนี่กลิ่นยังหอมเข้ามาแล้วก็โล่งจมูก
หอมนะไม่แต่แต่ยูคาลิปตัสเนี่ยเป็นกลิ่นที่แบบดมแล้วมันหอมอะแล้วมันรู้สึก
มัน fresh
fresh แล้วก็สดชื่น
ถูกต้องและที่สำคัญนะคะในยุคโควิดแบบนี้นะคะฉีดแล้วดมเลยนะคะจมูกดิฉันได้กลิ่นโอ้
อ้าวจมูกป้ายังยังได้กลิ่นอยู่อ่ะ
อ๋อ
ดม
แกฉันยังไม่ตายฉันยังมีลมหายใจโพลาสเปรย์หอมเย็นสะอาดเพื่ออากาศที่ดีกว่า
เอ้าตาย แล้วเราจะซื้อที่ไหนได้บ้าง
ก็ที่ร้านขายยาชั้นนำทั่วไปและช่องทางออนไลน์ทั่วไปสิจ๊ะเธอจ๋า
นี่ ดีจริงๆค่ะ
เรื่องของปัจจุบันฟังดีๆนะคะคุณแจ๊คุณพร้อมหรือยัง
ครับ ผมพร้อมตั้งแต่หน้าประตูแล้วครับ
ว้ายแก ยูอ่านที่
โอ้ย
อ่านเองเลย
เมียมาแอบเห็นแจ๊สช่วยตัวเองด้านหลัง
ปกติช่วยตัวเองก็ต้องด้านหน้าสิช่วยด้านหลังไปว่าอะไรอะรูทแววรูทแวว
ไม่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  ปัจจุบันเนี้ยเมียก็ยังคิดว่าผมอะทำสิ่งนั้นในความคิดของมันแต่จริงๆแล้วผมทำอีกสิ่งอีกแบบหนึ่งแต่เขา
คือเมียเธอนี่มันเป็นคนหลอนใช่ไหม
ทำอะไร
ใช่มันมันเข้าใจผิด
มันเป็นคนไม่ดีใช่ไหม
ใช่
มันเป็นคนเลวคิดไม่ดี
ใช่
คิดแย่กับผัวตลอด
ถูกต้อง
ผู้หญิงคนนี้อยู่ร่วมแผ่นดินกับฉันไม่ได้
อุ๊ย
ป้าจะเอาผมจริงๆเหรอเนี่ย
เขาแบบขาดของมากช่วงนี้อะไรก็ได้
เหรอ
พูดมา
มันเป็นเรื่องเข้าใจผิด
ทำไมคุณต้องเรียกภรรยาว่ามัน
ก็มันเป็นเพื่อนกันไงก็เรียกก็ธรรมดาจะเรียกคุณแจงแล้วออกสตูมันก็เรียกผมแจ๊สเหมือนเดิมผมจะให้เกียรติมันทำไมอ่ะถูกไหมล่ะป้ามันไม่ให้เกียรติเราก็ต้องไม่ให้เกียรติมัน
อืม แล้วเรียกพี่เกดว่าไง
คุณลูกเกดครับคุณลูกเกดครับ
อุ้ยน่ารักแล้วป้าตือล่ะ
อ้าว
ไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะไอ้แป๊ะว่าไง
โอ้โหเรียกกูไอ้แปะเลยนะมึง โอ้โหอ่ะเล่าซิช่วยตัวเองยังไงพูดมา
เออ ผมเนี่ยเป็นคนแบบขี้หูก็ชอบดมอย่างบุหรี่ที่มันมีบีบแป๊ะแป๊ะ ผมขี้สงสัยผมก็จะดึงออกมาเลยนะเป็นอ๋อมันเป็นเม็ดอย่างนี้นี่หว่ารถสมัยเด็กๆอ่ะรถบังคับอ่ะผมอยากรู้ว่ามันมันไปได้ผมก็ลื้อแม่งทั้งคันเป็นตั้งแต่เด็กแล้ว
เออ
ป้าอยู่ๆนึกนึกมันมาไม่รู้นึกไปก็ยังขำตัวเอง
เออ
ทำโทษค่ะนึกธรรมดาพอไม่ต้องนึกมองมาทางนี้
อ๋อได้ได้ไปนั่งรอข้างบนไปไปนั่งรอข้างบนไปเดี๋ยวเรียกเดี๋ยวถ่ายเสร็จไปเรียกไป งุ้งงิ้งงุ้งงิ้งนี่ก็จะเล่า รูตูดคุณมันเป็นยังไงวะ
ว้ายเอากระจกวางอย่างนี้อะแล้วก็ส่องแล้วก็ส่องอย่างนี้ป่ะ
ไม่กระจกโทรศัพท์ โทรศัพท์โทรศัพท์
แกนั่งส่องอย่างนี้เหรอถามจริง
โทรศัพท์ ไม่ไม่อันไม่ป้าไม่ป้าผมมานั่งชักโครกอยู่คือจะแต่ไม่ได้
อยากดูรูทแววตัวเอง
รูตูดคุณเป็นไงก็เอาโทรศัพท์เนี่ย
แล้วย่นไหมอ่ะ
อย่างเงี้ยอย่างเงี้ยป้าอย่างเงี้ยอย่างเงี้ย ป้าผมไม่มุกจริงๆนะเราเคยดูหนังโป๊ดูอะไรเราก็เห็นรู้ตูดคนอื่นแหละแต่เราไม่เห็นรู้ตูดเรานึกออกไหม อยู่ๆก็นี่ป้า ผมส่องอย่างนี้ ผมส่องอย่างนี้นี่นี่ชักโครกใช่ไหม ป้าฟังผมก่อนนี่ผมก็เล่า ป้า
ไม่คุยกับ
ป้าเอาไปยืนเอ็กซเรย์อยู่ไงมานี่
ฉันกลัวการส่องรูของแก
ป้าสับปะรดของแต่ละคนมันไม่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 เท่ากันนะ
เออ
ก็ส่อง ส่องอย่างเงี้ย
สีอะไร
คือพี่มันโทนแบบดำๆเหมือน
มันดำๆหรือชมพู
ก็เหมือนอารมณ์เหมือนตูดวัวตูดควายแหละพี่แต่ว่ามันเป็นของเราเป็นคนนั่นเองนั่งพูดในใจตัวเองนะโอ้ยน่าเกลียด อะไรเนี่ย ร้อยวันพันปีล็อกนะวันนี้ไม่ล็อก
อีแจงเข้ามา
ใช่ไอ้แจ๊ค โอ้โหมึงทำอะไรเนี่ย ก็ป้ามึงจะดูตัวเองทักว่าวเลย ไอ้ไอ้ดีวะนั่งในห้องน้ำ ได้เดินไปบอกมัน
อืม
ไม่กูอ่ะจะส่องรูตูดกูไม่เชื่อมึงหรอกมึงอาจจะแล้วมึงจะถ่ายวีดีโอก็มึงกูจะส่องรูตูดจริงๆมึงอย่ามาอ้าง
คือมันไม่เชื่อมันทึกเขาคิดว่าเธอจะช่วยตัวเอง
มันอาจจะเป็นเรื่องเกินไอ้นี่ของมันไปอ่ะก็เดี๋ยว
เป็นจินตนาการ
ใช่ขนาดปัจจุบันนี้ก็ยังถกเถียงกันอยู่มันก็ยังคิดว่าผมอ่ะใช้ถ่ายวิดีโอ
ไหนฉันขอดูหน่อยสิ
ฮะเนี่ยครับอย่างเงี้ยแล้วถ่ายวิดีโอแค่นั้นเอง
นี่เข้าไปเลยปะเข้าไปเลย
นี่เอาเข้ามาในเกมได้ป่ะเออ
ฉันว่าเป็นคนอย่างนี้มันเป็นคนโรคจิตแล้วบาง
เป็นโรคเหรอโรคจิตป่ะ
ใช่เพทิสด้วย
อยู่เคยออจี้ยัง
ออจี้เคยขับอยู่ไอ้รถป่ะ
ไม่ใช่
อ๋อนั่นออดี้เหรอ
ออจี้นั่นเอาดิเอาดินั่นเอาดิ ไม่แบบว่า
เขาไม่เคย
หมูอ่ะ
หมู่อ่ะหมู่เนี่ยลูกเคยกับเมียมั้งพาเพื่อนมาลุม
ลุมเมียหรือลุมมือ
ลุมเมียตัวเอง
ตอแหลละ
นี่พี่ก็เชื่อผมนะผมพูดเพ้อเจ้อพี่ก็เชื่อผมนะ
อันเนี้ยอันเนี้ยโกหก
เออ
เมียมาแอบเห็นแจ๊สช่วยตัวเองด้านหลังเป็นเรื่อง fake or not แกเรื่องอะไรแบบก๊อปฉันอะ
Or not
ทำไมเหมือนกันก็ไม่ได้จะทะเลาะกันเลยเหรอ
แจ๊ดตอบเลย
เฟคครับ ผมมาสิบแปดมงกุฎตัวจริงไม่รู้หรอก
ป้าอีแจ๊สมึงว่ายังไงฮะทำไมมึงอย่างนี้ทำไมมึงตอแหลอย่างนี้มึงเป็นคนเลวอย่างนี้ฮะ
ใคร
แจ๊สเป็นเมียมึงได้ยังไงฮะแจ๊ส
ไม่เหนื่อยก็คุยไปแต่เรื่องชักกับเรื่องจริงแต่สองรูตูดไม่เคยบ้าเหรอใครไปทำ
อีแจ๊ดกลับบ้านเลยปะ อ่ะเรื่องของอนาคต
โอเค
ธุรกิจใหม่แจ๊สเตรียมเปิดร้าน Sex Toy
เนี่ยผมเตรียมไซส์หมอนข้างไว้ให้ป้าแล้ว ยาวเป็นบั้งไฟเลยอะนั่งเพลินเลยทะลุหน้าผากเลยอะ
เธอมีลูกหนูลูกหนูตัวเล็กๆไหม
มีลูกหมาเลยใหญ่กว่านั้นใหญ่กว่าใหญ่กว่าลูกหนูอีก
แก
แล้วก็จะมีนี่มาไอ้ที่เป็นกลมๆที่เขาใส่เข้าไปข้างในแล้วเป็นรีโมทแล้วก็เปิดแล้วก็สั่น
ฉันบอกเลยไม่ต้องเล่าแล้วเรื่องนี้เนี่ยยังไงก็โกหกประเทศไทยไม่มีการเปิดร้านเซ็กทอย
ถ้าถ้าไปได้ นะไม่ไม่ป้าผมก็อยากจะไฟนะจนแบบว่าทำไมมันถึงไม่มีแล้วทำไมต้องแอบขายอ่ะบางที่มีขายตรงแจ้งเลยผมไม่พูดดีกว่าว่าที่ไหนสุดท้ายอ่ะคุณให้เขาขายแต่คุณก็ให้ร้านจ่ายตังค์คุณ
บอกบอก ขายที่ไหนเผื่อจะไปอุดหนุน
ที่ไหนแถวไหนอยากรู้
มี
อุดหนุนเผื่อจะไปอุดหนุนเขา
มีแปดนิ้วมาสักแปดนิ้วมา
แปดนิ้วโอ้โหพี่กะทำคลอดเลยกะทำคลอดเลย นี่พี่เอาอะไรไปยาวยาวขนาดนั้นเนี่ย
ของฉันเนี่ย
อืม
ไม่ต้องถึงแปดนิ้ว
อืม
หกก็พอแต่ขอมัดรวม
อ๋อมันมัดรวมกัน
เหมือนมัดข้าวต้มอ่ะ
โอ้โห
ข้าวต้มมัด
นี่กะให้เดินตลอดทางเลยเนี่ย รายการป้ามีสปอนเซอร์เข้าได้ไงรายการป้ามีสปอนเซอร์เข้าได้ไง จะมีร้านร้านนึงขายดีมากคนไทยไปซื้อเยอะถึงขนาดว่าเปิดเพลงคนไทยอ่ะ
คนไทย
เขาเรียกว่าเป็นซอยสองของญี่ปุ่น
ไอไปเจอแปดนิ้วที่นั่นน่ะไอซื้อมาโอ้ย
จริงเหรอ ที่โอ้โหที่โอ้โหที่โอ้โห
แซ่ แซ่ แซ่
ขนาดนั้นเลยเหรอ นี่พี่ไม่ได้พูดเล่นใช่ไหมเนี่ยโอ้
แซ่ พูด
คือที่
โห
จริง
แซบนี่คือเอามาแปดนิ้วเนี่ยเอามาทำลาบน้ำตก
อ๋อพี่ข้อดีมันมีเยอะมากกว่าข้อเสียผมเชื่อเรื่องนี้คดีข่มขืนพวกนี้มันลดแน่ๆผมว่าลดลงแน่ๆคนเราอ่ะไม่ต้องมาพูดหรอกแบบเรื่องนี้เป็นทุกคน
อืมไม่แล้วที่บ้านมีมา
อย่ามาพูดเลย ที่บ้านอ่ะโอ้ผมมีผมมีแต่ว่าเมียเล่นเฟืองรูดไปหลายอันแล้วเมียเล่นเฟืองรูดไปหลายอันแล้ว
ไอคิดว่า นี่โกหก
พูดถึงเรื่องอนาคตที่ผมจะทำมันจะเกิดขึ้นหรือไม่เกิดขึ้นไม่รู้
ไอไม่เชื่อ
เออแต่เป็นสิ่งที่อยากทำ
แต่ผมอยากทำ แล้วผมก็ไม่อายด้วยที่ผมจะขายเซ็กทอยเพราะว่าเมืองนอกมันไม่เรื่องน่าอาย
อ่ะแล้วมีอะไรบ้าง
ฉันขอได้ไหม
ฮะ
ตุ๊กตาตัวแรกในร้านเธอขอให้เป็นหน้าฉัน
คนก็คิดว่าร้านผมขายพวกบะหมี่เกี๊ยวอะไรเปล่า เขาเรียกว่าโลโก้เจ้าของร้านนี่หว่า
บ้านในความใฝ่ฝันของฉันคือฉันอยากจะเป็นตุ๊กตายางอะไรอย่างเงี้ย เหมือนกันนะแก
อ๋อ
ได้แล้วก็อ้าไปอ่ะอย่างเงี้ยเหรอ
อ่า
เออ
เข้าได้ไงสปอนเซอร์เข้าได้ไงสปอนเซอร์
โอ้โห
คงจะสต็อกอยู่หกเจ็ดปีแล้วผมว่าถ้าของป้ามา
โอ้ โห ขายไม่ออกแน่นอนไม่มีใครเดินเข้าร้านแน่นอนอ่ะแล้วยูไม่อายลูกเหรอเผื่อลูกโตแล้วโอ้พ่อเปิด
เออ
sex shop
เป็นคนรักลูกมากเลยและมันนี่ทำอะไรทุกอย่างทั้งลูกทั้งเมียมันไม่ทำให้เรื่องเซนซิทีฟอย่างนี้
เออ เก็บ
ไม่อันนี้ไม่ได้คิดอันนี้ลืมคิดไปเลยที่มามาบอกเตือนสติผมเนี่ยผมลืมคิดไป
เคยถามภรรยาฮีบอกว่าแจงสามีแกทำการบ้านบ่อยไหมบอกว่าแม่ เดี๋ยวนี้มันไม่ทำอะไรแล้วมันเลี้ยงปลาคาร์ฟอย่างเดียว
อะไรเคลมปะครับ อะไรทิ้งความงงไว้กับกูอีกนะ
เดี๋ยวนะสรุปว่าแขกทุกคนที่มาเนี่ยคือเป็นเพื่อนป้าตือหมดเลยก่อน
เป็นผู้ใหญ่คนเดียวในวงการบันเทิงนะที่ผมเคารพแต่ไม่นับถือแต่ไม่นับถือ
ธุรกิจใหม่ของคุณแจ๊สเตรียมเปิดร้าน
อืม
sex toy หนึ่ง สองสาม
อ่ะเปลี่ยนกันนะอ่ะ
ทำไมเหมือนกันอ่ะ
จะได้ไม่เหมือนกันไง
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
จะได้ไม่เหมือนกัน
ไม่ ไม่ได้
อ่ะ fake or not หนึ่งสองสาม
อืม
ไม่เล่นด้วยละ
เอออ่ะตอบเลยแจ๊ด
อายุป่านนี้ยังรู้จักงอนคนอยู่เหรอมันควรจะลืมเรื่องพวกนี้แล้วนะ
อย่า
เอาไง
อ่ะงั้นก็
เอ้าเอาอย่างนี้แขนแขนแขนนี่หยุดเดี๋ยวนี้
โอ้โหอีแขกอีแขกอีแขก กัดแบบ กัดฟันเลยอะ
เห็นไหมล่ะอ่ะ
หนึ่งสองสาม โอเค
คืออารมณ์เนี่ยไม่ได้
มันจะได้ไม่เหมือนกันไงแจ๊ดเข้าใจป่ะแจ๊ดถ้าแจ๊ดบอกว่า
คืออารมณ์คือไม่อยากเหมือนกัน
not fake นะ
ลูกเกด อย่าลืมว่าฉันเป็นภรรยาคนแรกของเขา I know him so well darling.
แล้วไงนี่เขาพูดอะไรฟังออกมาเมื่อกี้
ใช่ถ้าผมเป็นเป็นสามีเขานะ
เออ
ตั้งแต่ตอนนั้นจนตอนนี้นะเนี่ยผมใกล้เวลาเต็มตัวบวชหน้าไฟแล้วใกล้เวลาเต็มตัวบวชหน้าไฟแล้วใกล้เวลาเต็มตัวบวชหน้าไฟแล้ว
เออ
ถ้ามันผ่าเวลามาตอนนี้แล้วตอนนี้ยังคบกันอยู่นะ
แจ๊ดตอบเลย
เฟกเฟกครับ
นั่งลงก่อนฉันขอเต้นบ้างนั่งลง
ไม่ได้ มันเป็นไปไม่ได้หรอกป้า
อืม
มันเป็นไม่ได้หรอก
ไม่แล้วทำไมแล้วทำไมถึงเมืองไทยไม่มีเพราะอะไร
ก็นั่นน่ะสิ
เมืองไทยเป็นเมืองพุทธแล้วก็เรื่องนี้มันเป็นเรื่องของ private มันเป็นเรื่อง culture อยู่เข้าใจไหม
แล้วเมืองพุทธแล้วทำประหลัดขิกเข้ามาทำไมเป็นรูปกัน
เออ
อันนี้ก็อยากรู้
เออ
กูไหว้มึงละ
คำตอบ
ครับป้า
ทำไม
มึงเลิกพูดเรื่องนี้เถอะเดี๋ยวรายการกูโดนปิด
ก็นั้นตัดออกไงประหลัดขิกตัดออกไป
ไม่ไม่
ตัดออกอะ
ไม่ต้องตัดก็ได้
อ่ะขอบคุณซิดูซิว่าจะพูดถูกไหม
อ่ะ
คุณผู้ชมคะเรื่องที่ได้ยินและเรื่องที่เห็นนะคะบอกเลยนะคะว่าคุณไม่สามารถจะเชื่อได้ค่ะเพราะว่าคนที่มานะคะไม่เป็นคนดีค่ะเป็นคนผิดปกติค่ะเพราะว่าสิ่งที่เห็นมันไม่ใช่ค่ะเพราะมันคือเฟก
Or not
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณแจ๊ส
ครับ อะไรจำมือมาเนี่ยแจ๊สสปุงนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กแจ๊สสปุงนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กแจ๊สสปุงนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กอันนี้ชื่อวง
พูดสิยูพูดอ่ะ
ตอนเดี๋ยวตอนนี้ใช้ชื่อนี้แล้ว
วันนี้ต้องขอขอบคุณนะคะคุณแจ๊สชวนชื่นนะคะ
แจ๊สสปุงนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กแนวไม่งั้นผมไม่กลับจริง
อุ้ยแต่เขาพูดถูกนะ
แจ๊สสปุงนิกปาปิยองกุ๊กกุ๊กอันนี้ผู้วงผม
อ่ะอ่ะพูดสิอ่ะพูดหนึ่งสองสาม
แจ๊สสปุกนิกกระดุกกระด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 ิก
ขอบคุณมากเลยค่ะพี่แจ๊ดพูดสนุกมากตอนเก่งมาก
ครับ เช่นกันครับ
แล้วพบกันวันใหม่นะคะกับรายการ
ไม่ใช่ฉันพูดไปแล้วไง
Fake or Not ค่ะมาดูกันนะคะว่าแขกคนต่อไปจะ fake or not
แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการ Fake or Not ค่ะ
อะไรวนไปวนมากันเนี่ย โอ้ย
อ่ะพี่แจ๊คเข้าเลย
ครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ครับกดสับปะรดกดสับปะรดกันด้วยนะครับผม
กด subscribe
สับอ๋ออ่านภาษาอังกฤษแล้วก็แตก subscribe นะครับผมและกดอ่าสั่นกระกระ
กระดิ่
สั่นกระดิ่ง
ง
รอไว้เลยนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
อีแจ๊สมึงมาก
เลยอะ
ฉันให้เธอหอมมือข้างหนึ่งอ่ะ
อะไรนะ อุ้ย
เหม็นมะเหม็นมะ
ใช้หมอย่ออะไรกินเหมือนหมาอีกเนี่ย
เกาเจ้งรู้จักไหม
ฮะ
ฮะไม่รู้จัก
เกาเจ้งคืออีชาติ
อ๋อที่คนจีนเขาชอบด่าเก๋าเจ้งเก๋าเจ้งอุ้ยอุ้ยใช่ไหม
อ๋อเหรอ แจ๊คกำลังด่าป้าตือว่ามา
ไม่ใช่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 หูโบอะไรอะไรโบโบอะไร
ผูเหนียโบ
เออเออแปลว่าอะไร
แม่มึงแม่มึง
แจ๊คกำลังด่าป้าตือ
กูไม่น่าอยากรู้เลย
เขียนว่าลูกเกด
ก็ฉันรู้แล้ว
แล้วจะอ่านทำไม
อืม
เดี๋ยวก่อนมองไม่เห็นเขาใส่ว่า
ลูกเกดเนี่ยเขาก็มีความผิดปกติ
จริง
ยังไง
ยังไงป้า
ลูกเกดเนี่ยชอบเลียเส้นเลือดตัวเอง
ยังไง
ฮะ
เห็นเส้นเลือดขึ้นมือปั๊บเนี่ยเลียอย่างนี้เลย
ยังไงเรียยังไงพี่
โอ้
เหรอ
ชอบมาก
อ๋อช่วงไหนพี่เหนื่อยๆพี่โทรให้ผมไปเรียน เดี๋ยวผมทิ้งเดี๋ยวผมทิ้งไลน์ไว้พี่